You probably think that you are better now, better now. You only say that 'cause I'm not around, not around. You know I never meant to let you down.
เอาละครับผมก็สำหรับใครนะครับที่ต้องการสอบถามเกมหรือว่าอะไรต่างๆนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์แฟนเพจนี้ไว้ให้นะครับผมจะฝากทุกคนนะครับมาติดตามแฟนเพจนี้กันด้วยนะครับเป็นแฟนเพจของผมเองนะครับอย่างไรก็ฝากทุกคนมาติดตามกันด้วยนะครับลิงก์อยู่ทางใต้ล่างคลิปเลยนะครับผมแล้วก็ถ้าใครนะครับต้องการจะทำการแลกเงินนะครับไม่ว่าจะจากทาง PayPal หรือว่าจากทางธนาคารไป True Wallet หรือว่าจากไหนไปไหนนะครับสามารถทักเข้ามาคุยกันได้ภายในแฟนเพจนะครับลิงก์อยู่ทางใต้ล่างคลิปเลยครับผม
เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนก่อนเลยละกันนะครับผมวันนี้อยู่กับผมในช่องของ Snow ที วี เหมือนเดิมนะครับวันนี้นะครับผมจะมาสอนแก้แบน Gangstar นะครับผมล่าสุดเลยว่ามันทำยังไงนะครับผมวิธีการแก้แบนปลดแบนต่างๆนานานะครับ ง่ายๆนะครับผมหลายๆคนเนี่ยอาจจะผิดพลาดนะครับผมหรือว่าเข้าเกมผิดพลาดนะมันเลยจะเกิดเหตุการณ์ยังไงผมจะเข้าให้ดูนะครับ โอเคเราเข้ามาที่เวอร์ชันล่าสุดเลยนะตอนนี้นะครับ ที่ตอนนี้มันเอาจริงๆมันก็เหมือนแก้กันทุกเวอร์ชันนะครับผมแต่ตัวเนี้ยมันจะเป็นอย่างนี้นะ พอเราเนี่ยเข้ามาในเกมใช่ไหมมันก็จะมีการโหลดอะไรปกติเลยนะครับ เห็นไหมมันก็จะตรวจหาอัปเดตนะครับผม อันนี้เนี่ยมันจะเป็น ผมจะสอนวิธีแก้นะครับ โอเคเข้ามาเนี่ยยังไงโดนแบน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างที่ผมบอกไป โอเคนะครับผมพอเราโดนแบนเนี่ยเราต้องทำยังไงนะครับอันดับแรกนะครับผมผมแนะนำให้ทุกคนเนี่ยออกก่อน นะครับ ไปที่คำว่าตัวนี้นะครับไปที่การการตั้งค่าครับ หาคำว่า Gangstar สี่ นะครับผมหรือว่า Gangstar vegas นะแล้วแต่เกมเอ้ยแล้วแต่เครื่องของเรานะครับ เราเจอแล้วนะครับผม Gangstar สี่ เรามาที่ที่เก็บครับแล้วกดคำว่าลบ cache ก่อนอันดับแรก ทีนี้เนี่ยวิธีการปิดเน็ตนะครับผมแนะนำว่าพอเราเข้าเกมปั๊บเนี่ยสังเกตจากมือผมให้ดีๆนะเดี๋ยวผมจะเยอะผมจะขยายให้ดูนะครับว่ามันต้องทำไงนะมันขยายได้สุดแค่นี้เหรอ โอเคแล้วกดเข้า Gangstar ใหม่นะผมขอเอียงหน้าจอรอเลยนะครับชึบกดเข้า มันจะเด้งมาหน้านี้นะครับเห็นไหมอันดับแรกเนี่ยเรากดปิดเน็ตก่อนก็ได้นะ ปิดเน็ตก่อน มันจะขึ้นคำว่าเชื่อมต่ออะไรพวกนี้นะครับผมเห็นไหมอันดับแรกเรากดเปิดครับ เปิด Wi-Fi ก่อนนะค่อยๆตามตามผมไปนะครับผมจะไม่ค่อยไปเร็วนะครับ พอเปิด Wi-Fi เสร็จเนี่ยเครื่องติด Wi-Fi ปั๊บแล้วกดลองอีกครั้งครับ มันจะทำการโหลดใช่ไหมอ่าแล้วกดปิดเลยครับพอมันดาวน์โหลดเสร็จนะ นี่มันก็ดาวน์โหลดเสร็จมันจะไม่ตรวจสอบหา patch ที่อัปเดตนะสังเกตจากตอนแรกนะครับเห็นไหมมันจะไม่ตรวจสอบ โอเค นะครับแล้วเราก็รอนะครับผม มันจะเข้าเกมยังไงก็ไม่โดนแบนนะครับ เห็นไหม เรียบร้อยแล้วนะครับผมยังไงก็ไม่โดนแบนนะถ้าทำตามผมนะครับ แค่นี้เลย เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผมสำหรับวิธีการเข้าเกม โอเคแล้วกันนะครับผมก็ถ้าใครมีปัญหาตรงไหนอีกนะครับผมสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลย ผมจะมาสอนวิธีแก้นะครับผมสำหรับเกมนี้ โอเคแล้วกันอันนี้เป็นวิธีแก้แบนอีกหนึ่งวิธีนะครับผมที่ผมทำได้นะครับ ยังไงก็ถ้าใครชอบนะผมก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ใครมีปัญหาอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ได้อีกเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ